สวัสดีครับวันนี้จะมาโชว์คันทาคามิแล้วกัน คันเนี้ยเพิ่งได้มา ทาคามิ custom สีส้มทั้งคันเคยมีแล้ว รุ่นเนี่ย เบอร์นี้เลย 623 Light Zero เนี่ย แต่ ตกน้ำเลยต้อง สั่งคันใหม่ไปถือว่าเป็นคันที่ feeling ถูกใจมากก็เลยต้อง custom มาแล้วกัน มี 624 คันหนึ่ง แต่ไม่ custom สีดำ คันนี้สีส้มเรามาดูสีส้มกัน คันเนี้ย คันธรรมดาเนี่ย ประมาณ 20,000 เนาะสีดำอะ ส่วนคันเนี้ย 33,000 custom blank sheet อะไรโลโก้ไกด์ได้พัน แล้วก็กราฟิกโอเค blank ส้ม ชีทส้ม ได้ หลักส้มไกด์อัปเกรดเป็น 5.5 แม่งคิดตังค์ทุกอย่าง นะ แล้วก็ ยี่ห้อทองโอเคอลูมิเนียม สีทองโลโก้ ยี่ห้อรุ่น สีทองทั้งหมดแล้วก็ ชีทส้มนี่แล้วก็ลาย กราฟิกนี่เป็นโมมิจิเป็นใบโมมิจิเป็นใบ ฤดูอะไรของเขานี่แหละ เห็นมันขึ้นดีครับกับสีอ่อนก็เลยออกมา ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดเล็กๆนี่ออกทริปไปหนึ่งครึ่งวันแล้วไปลองดู feeling โอเคครับเหมาะกับ jig weight ประมาณสัก ผมว่าสัก 60 70 80 ราวๆเนี่ย พอดีครับคันเนี้ยแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าคนปลายนี่ ปลายอ่อน ปลาย Zero ปลายอ่อนโคนเนี่ยจะแข็งเวลามันคูก็จะคูสักช่วงสักครึ่งหนึ่งของข้างบนซะส่วนใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาดู